ค่ะ
ก็ตามนี้
อ่ะ คุณจตุพรค่ะ สุดๆไปเลยกับสถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นอยู่ตอนนี้
คือหมายความว่า
ค่ะ
ตั้งแต่ เราพูดเรื่อง พรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพลังประชารัฐ
อืม
หรือไม่
อืม
เป็นคำถามที่ตอบยากมากที่สุด ผมไม่เคยเจอคำถามใดที่ หาคำตอบ
เออ
อย่างตรงไปตรงมาไม่ได้ เหมือนถามว่ากินข้าวแล้วยัง ตอบว่าชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ ถามว่ากินข้าวหรือยัง บอกข้าวของมะลิเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุด ทุกอย่างไม่เคยตอบอย่างตรงไปตรงมาทั้งที่เป็นคำถามว่ากินข้าวแล้วหรือยัง
นี่นี่ ถือว่าร่วมเดือนแล้วนะ
แต่ว่าฟังแล้วก็ดูเหมือนว่าเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องข้าวเหมือนกันนะ
เออ
มันเป็นเรื่องชาวนาเป็นเรื่องข้าวแต่ว่าคำถามอะกินข้าวแล้วหรือยัง เมื่อวานนี้ก็ คำตอบนะครับไม่ว่าจะเป็นว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ก็ยังตอบว่ามุ่งหน้าแลนสไลด์แต่ว่าจะไม่พูดว่าจะจับมือใคร ไม่จับมือใคร คนที่คลับเฮาส์นะครับ ก็ยังตอบในลักษณะ นะครับที่ก็ พูดว่าถ้า ประยุทธ์มาขอให้ประวิตรสนับสนุนคงไม่เอาแต่แต่ว่าถ้าประวิตรมาขอประยุทธ์อาจจะได้
อืม
ในเรื่องตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและก็บอกว่าไม่ได้ทั้งคู่
อืม
ฝ่ายประชาธิปไตยก็ขยับมาสามร้อยห้าสิบเสียง และก็มีพยางค์หนึ่งนะครับที่ผมกำลังหาอยู่ว่า จะไม่จับมือกับพรรคที่ปฏิกับคนที่ปฏิวัติตัวเอง อันนี้ยิ่งน่าสงสัยใหญ่ เพราะพลเอกประวิตรพูดว่าคนที่ปฏิวัติคนเดียว
อยู่นี่
นี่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  พลเอกประยุทธ์นู่นและประยุทธ์ก็ยกมือ
เออ ยกมือแล้วนี่ก็บอกผมไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยว ดังนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ความเป็นจริงแล้วเนี่ยการเมืองมันจะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ เพราะแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับถ้าจับมือกัน ก้าวไกลก็ไม่ไปด้วยเขาประกาศชัดเจนเขาซื้ออนาคตเขาอยู่แล้ว และก็พรรคไทยสร้างไทยนี่ก็ประกาศแล้วไม่จับมือกับสองพรรคการเมืองนี้ แต่ว่าการพูดในลักษณะที่อึมครึมบอกว่าเป็นไม่ได้ทั้งสองคน หรือว่านะครับปฏิวัติด้วยปากกานะครับสู้กันปฏิวัติด้วยกำลังอาวุธก็ตาม คือถ้าเราไม่มีบทเรียนไม่มีประสบการณ์ คือทุกอย่างนี่นะครับ มันไม่ปฏิบัติตามคำพูดสัจจะวาจา โดยเฉพาะเรื่องจุดยืนทางการเมือง เอาเรื่องเดิมอีกครั้งเอาตรรกะ กรณีผู้แทนศรีสะเกษเนี่ย ย้ายจากพรรคเพื่อไทยไปภูมิใจไทย พรรคเพื่อไทยไปจัดเวทีใหญ่โต ยุทธการไล่หนูตีงูเห่า วันเดียวกันเนี่ยรับอดีตผู้สมัครสสพลังประชารัฐเข้ามานะในกรณีศรีสะเกษ แต่หลังจากนั้นล่ะ จังหวัดใกล้เคียงกับศรีสะเกษก็คือโคราช พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเสียสส ให้กับพรรคภูมิใจไทย แต่ว่าพรรคภูมิใจไทยต้องเสียรัฐมนตรี เห็นไหมและสส คือถ้าภูมิใจไทยนี่นะครับซึ่งเขาไม่ทำเนี่ยสมมุติว่าเขาจัดยุทธการบ้าง
อืม
ไล่แมวตีวัวเห่า
อืม
ไอ้นู่นไล่หนูตีวัวเห่าไอ้นี่ไล่กลับเลยไล่แมวตีวัวเห่าเพราะว่าย้ายจากพรรคเป็นงูเห่าเหมือนกัน
ใช่
เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตรรกะทางการเมือง นะครับเรื่องคำว่าคุณธรรมจริยธรรมไม่ต้องพูดถึง เพราะขณะที่เวทีปราศัยบอกว่า ผู้แทนราษฎรที่ได้รับเลือกจากประชาชน และไปโหวตให้กับพลเอกประยุทธ์คือผู้ที่ทรยศ นี่เป็นคลิปเสียงนี่ได้ยินในเวทีปราศัยพรรคเพื่อไทย ขณะเดียวกันก็รับผู้ทรยศนี่นะครับมาเรื่อยไม่ว่าจะมาจากพลังประชารัฐ มาจากพรรคภูมิใจไทยเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าการออกจากพรรคการเมืองอื่นเป็นงูเห่าเนี่ย เวลานี้เนี่ยนะครับ พรรคเพื่อไทยเองก็งูเห่าอาจจะมากที่สุดแล้วก็ได้ ถ้าเทียบเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นว่าใครอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น การใช้ยุทธการต่างๆมันก็เชื่อไม่ได้ แต่วันนี้ถ้าเขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือได้ เขาต้องไม่ทำเพราะว่าไปกล่าวหาคนอื่น เช่นว่า เมื่อนี้นะครับพรรคภูมิใจไทยเอาสสพรรคเพื่อไทยไป พรรคเพื่อไทยจะต้องไม่มีวันรับสสจากภูมิใจไทย แต่ไม่ใช่เป็นเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับให้กันทั้งตระกูลมาสามคนเลย ไม่เคยเป็นสสสักคนนะแต่ว่าทำท่าจะเป็นสสหนึ่งคนต่อรองดิวถึงขนาดแลกมาสาม หลายจังหวัด อุดรธานีนี่ไฟคนหนึ่งเนี่ยนะครับจากพรรคเพื่อไทยไปภูมิใจไทยจากภูมิใจไทย มาพรรคเพื่อไทย
โคราช
โคราชอย่างที่บอกแล้ว ยุทธการอย่างที่ผมบอกว่าถ้าใช้มาตรการเดียวกันไอ้นู่นไล่หนูติวเอา และนี่ทางนี้ถ้าใช้ไล่ไล่แมวติวเอา หาความสงบกันไม่เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่มีอะไรที่เป็นคำตอบชัดเจนใดๆทั้งสิ้น ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนว่า เราเองปรารถนา ต้องการรัฐบาล ที่เป็นของประชาชน ที่มีความถูกต้อง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น เราจะไม่เห็นเลย
ค่ะ
ถ้าเราเสียเล่ห์เหลี่ยม พูดง่ายๆว่านักการเมืองใช้เล่ห์เหลี่ยมและก็ต้มทีละตอน
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า เราดูกระดานทางการเมือง ถ้าดูตามปรากฏการณ์ทั่วไปเนี่ย คนทั่วไปอาจจะไม่เห็น อย่างที่ผมบอกว่า วันยึดอำนาจก่อนยึดอำนาจยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองพฤษภาปีห้าเจ็ด คนจากนับหมื่นๆที่ใช้กระบวนการขนเนี่ย กระบวนการจัดการที่เป็นระบบ หายเหลือ นับร้อยแล้ว มีคนทำได้คนเดียว ก็คือฝ่ายเดียวกับเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
ไอ้นี่ยิ่งกว่าการไปเปิดประตูให้กับการรัฐประหาร
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งว่าการเอื้อ ลองไปดูสิครับหลากหลายโครงการ ที่มีการจัดความสัมพันธ์ทั้งเรื่องโครงการทั้งเรื่องตัวบุคคลเรื่องคดีความใหญ่ๆ ที่มีการเอื้อกันไปเอื้อกันมา ประชาชนทั่วไป หาเช้ากินค่ำ จะไม่มีวันเห็นปรากฏการณ์อันนี้ ผมเอง เห็นแต่ทำตาปริบๆเพราะว่าเลือดความตายของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันท่วมปากอยู่ตลอดเวลา พอมาบัดนี้เนี่ยนะครับ ที่เราสิ้นพันธนาการทางหัวใจซึ่งกันและกัน คือกระบวนการเนี่ยนะครับปฏิบัติการ ไอ โอ อย่างไรกับผมก็ทำไปเถอะไม่มีปัญหา
ค่ะ
เพราะถ้าใครรู้จักผมเนี่ย ผมไม่ได้มีความอีนังขังขอบ กับความ ชื่นชมหรือคำตำหนิติเตียน
อืม
เพราะไม่ได้แสวงหาว่าจะต้องไปเป็นอะไร แต่วันนี้เราต้องการให้บ้านเมืองเนี่ย มันเดินไปถึงจุดที่มันถูกต้อง เพราะมิฉะนั้นจะกลับมาที่จุดเดิม
ค่ะ
เพราะถ้ากระดานทางการเมือง มันจบลงที่เพื่อไทยกับพลังประชารัฐ วันนี้พลเอกประวิตรไม่มี ตำแหน่งเดิมพันใด เหลือเดิมพันเดียวคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขบวนการที่ผมเล่าให้ฟังถามว่าระดับพลเอกประวิตรเขาไม่รู้ พลเอกประวิตรมีบารมีสูงสุด ในบรรดาองค์กรอิสระ นี่ก็เป็นที่ทราบกัน
ค่ะ
และเมื่อประยุทธ์ไปไม่ได้สวพลเอกประวิตรก็เบ็ดเสร็จ ดังนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตาม เราต้องเราต้องติดตาม รายละเอียดกันทุกเส้นทาง
อืม
การหลอกเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะนี่นะครับนี่ขนาดต่อหน้าต่อตาเนี่ย
ค่ะ
นะครับว่ายุทธการไล่หนูตีวัวเห่าตัวเองก็ไปปล้นเขากลับมาต่างคนต่างปล้นเลยถ้าเรียกว่าการปล้น แล้วคุณจะไปว่าอะไรใครได้ เพราะฉะนั้นกระดานทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย มันก็เป็นคำตอบอยู่แล้วว่าการต้มรอบวงนั้น เกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้ ยังไม่มีคำตอบ ที่เป็นคำตอบอย่างตรงไปตรงมา ว่าพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่ พยายามจะตอบทุกเรื่องราวตอบได้หมดถามมาตอบไปถามมาตอบไปตอบได้ แต่คำถามที่ง่ายที่สุด ยังไม่มีคำตอบและผมก็ต้องถามอยู่ตลอด เพราะ ถ้าเกิดไปจับมือกัน
อืม
ก็ต้องถามพี่น้องประชาชนเหมือนกันว่าเห็นดีเห็นงามด้วยไหม
อืม
เพราะรัฐบาลมันจะพังเริ่มพังตั้งแต่วันแรกเลย เพราะคนจะมีความรู้สึกว่านี่คือการทรยศหักหลัง และเรื่องใหญ่มาก เพราะว่าการพยายามเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ ก็ชูเรื่องพูดง่ายๆว่าชูเรื่องเสื้อแดงปีห้าสี่หลังจากนั้นก็ละทิ้งเขาปีห้าสองนี่ไม่ใช้งานจนกระทั่งย่อยยับไปกับตาเนี่ยนะครับ แล้วมาคราวนี้ก็กลับมาเนี่ยนะครับ มาเชิดชูกันใหม่ แต่ขณะเดียวกันนั้นก็เอาเนี่ยนะครับคนที่มีปัญหา นะครับพูดง่ายๆว่า ใครที่ไปชุมนุม นะครับกับกปปสหรือพันธมิตรแต่ว่าพอเข้าพรรคเพื่อไทยเพียงแค่คำขอโทษก็เรียบร้อยกันไป มันได้สะท้อนให้เห็นอะไรว่า
ค่ะ
คุณไม่มั่นใจอะไรเลย คุณไม่ได้มีหลักการอะไรเลยถ้าคุณอ้างหลักการ เพราะนี่นะครับ ผมนึกตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ย ที่ผมชวนบรรดาหมู่มิตรเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทยและไล่พลเอกประยุทธ์นะ
ค่ะ
แต่กรณีนี้เนี่ยนะครับเอามาเพื่อประโยชน์แห่งตนนะ ชวนมาเพื่อประโยชน์แห่งตน คุณจะหามาตรฐานอะไรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ยินคำตอบใดๆไม่ว่าคนจากแดนไกล หรือคนจากประเทศไทย ผมอยากจะฟังพรรคเพื่อไทยแถลงอย่างเป็นทางการ ว่าจะไม่ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐ เพราะเนี่ยนะครับไม่ต้องถามรวมไทยสร้างชาติ พลเอกประยุทธ์อย่างไรก็ไม่ร่วมแต่ว่า
ค่ะ
คำตอบง่ายๆว่าหัวเด็ดตีนขาด ถ้าร่วมกันเมื่อไร ประชาชนลุกขึ้นมาขับไล่ได้ทันทีเนี่ย
อืม
อันนี้จบกัน
อืม
ผมจะได้พูดประเด็นอื่น
ค่ะ
แต่วันนี้ไม่มีคำตอบ ถามอย่างที่ผมบอกอะ ถามมาเนี่ยนะครับก็ตอบเรื่องอื่น ถามมาตอบเรื่องอื่นดูเสมือนว่ามันเป็นคำตอบแล้ว แต่ความจริงเนี่ยมันไม่ใช่เป็นคำตอบเพราะเนี่ยนะครับยังปลายเปิดที่จะดิ้นอ้างเหตุผลอะไรต่าง
อืม
ๆประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับเนื่องจากวันนี้มีเวลาน้อยเพราะว่าต้องไปที่ศาล
ค่ะ
กรณีนายวีระสมความคิดที่เปิดคลิปเสียง ที่คุยกับไทยกรพลสุวรรณ ซึ่งไทยกรก็ได้ชี้แจง คือวีระเนี่ยโทรมาหาไทยกร และก็บันทึกเสียง คือวิสัยเนี่ยนะครับ มนุษย์เราเนี่ยที่รู้จัก มีความสัมพันธ์กันที่ดีกันเนี่ย และบันทึกเสียงในการพูดคุยนั้น ก็พี่น้องวิญญูชนก็ไตร่ตรอง นะครับว่าคนแบบนี้ที่คนที่ควรจะคบค้าสมาคมกันด้วย ก็คือหมายความว่า นะครับเขาคุยโทรศัพท์เพราะว่าคิดจะจบกัน และไทยกรก็อธิบายชัดเจนว่า ผมไม่เคยไปร้องขอ และเนี่ยนะครับเขาก็ไปตรวจสอบแล้วมันไม่ใช่ และเป็นลักษณะเนี่ยนะครับการตบทรัพย์ เขาก็ไม่รู้ว่าจะอ้างกับวีระสมความคิดอย่างไร ก็เลยอ้างผมไปทั้งที่ผมก็ไม่ได้ไปรู้เห็นอะไรข้อเท็จจริงผมก็ไม่รู้เห็นใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าการโทรศัพท์มาหาคนอื่นแล้วถามเพื่อจะบันทึกเสียง และก็ออกมาเผยแพร่ และก็บอกว่านี่คือคุณธรรมนะครับก็ใครโทรศัพท์คุยกับวีระก็คุยไปนะครับว่านั่นคือการบันทึก การประชุมอะไรต่างๆผมก็ไม่รู้ว่าบันทึกกันหรือไม่ แต่ว่า ยากจริงๆคบยากจริงๆนะครับก็ก็ว่ากันเพราะว่ารายละเอียดไทยกรเขาได้อธิบายความกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณวันนี้อย่างไรก็ตามคำว่าสุดๆไปเลยนั่น คือหมายความว่าคุณจะเลือกอย่างไร ตัดสินใจไปเลยบอกความจริงกับประชาชนไปเลย เพราะ ความจริงที่ประชาชนมาได้ภายหลังนั้น ภายใต้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้เนี่ยคุณจะเล่นบนความเสี่ยงมากที่สุด บรรดาเนี่ยนะครับตัวโตๆที่อยู่ในพลังประชารัฐเนี่ย ที่ย้ายเข้ามายังพรรคเพื่อไทยนั้น ความเป็นจริงตรรกะทางการเมืองมันอธิบายไม่ได้ แต่ก็ถูถูไถไถในการอธิบาย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เหตุการณ์ข้างหน้าซึ่งเรายังจะต้องเจออีกหลายเหตุการณ์ บรรดาน้องๆสองคนแบมตะวันนี้ จะกลายเป็นชนวนใหญ่ ของบ้านเมืองจำปาผมว่า และนี่นะครับการจับมือถ้าเกิดขึ้นเนี่ย นี่จะกลายเป็นชนวนใหญ่ หรือแม้ทั้งการกลับบ้าน จะกลายเป็นเงื่อนไขต่อให้ได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เสียงจากห้าร้อยเสียงคุณก็พังวับไปกับตา นะครับทุกอย่างนั้นเนี่ยนะครับการดีลอะไรต่างๆเพื่อให้รู้ว่า วันนี้เนี่ย ที่คิดว่านี่เป็นความสามารถเลอเลิศทั้งหลาย ความลับไม่มีในโลก ทุกคนเห็นทั้งกระดาน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับไม่มีใครโง่กว่าใคร ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับความรักเท่านั้นนะที่มันมีความเกรงใจแต่กระดานทั้งกระดานวันนี้เห็นว่าใครทำอะไรแต่จำปากผมว่าหัวขมำไม่เป็นท่า
อืม
นะครับ
นะคะอ่ะนี่คือทั้งหมดของรายการประเทศไทยต้องมาก่อนประจำวันนี้นะคะขอบคุณคุณจตุพรพรหมพันธุ์ที่ร่วมพูดคุยวันนี้แล้วก็คุณนิติธรตอนนี้ได้ขออนุญาตไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาพบมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ